เฮ้ยหนุ่ม ไปไหนมา ทำไมเข้าห้องช้า ไปไหนมาเนี่ยเข้าห้องช้า ไม่มีความรับผิดชอบเลย แล้วจะเรียนทันเพื่อนได้ยังไงเนี่ยเพื่อนต้องรอทั้งห้องเนี่ย เข้าห้องให้เร็วด้วย อย่าอ้างนู่นอ้างนี่ ครับปรับหมดนะครับ เอาสุดรอ ไปไหนมาครับ แล้วทำไมผมเข้าห้องช้าเนี่ย ผมไปไหนมาล่ะครับ รีบๆมาเรียนเร็วๆนะครับ นะ ต่อไปครูสายพิมพ์สุดรอ ไปไหนมาครับ ทำไมเข้าห้องช้าลูก ไปนั่งเฮ้ยแล้วทำไมเราเข้าห้องช้าเอ่ยไปไหนมาอ๋อปวดท้องเข้าห้องน้ำ โอเค ภายหลังก็ เราบริหารจัดการเวลาเนาะนะครับมาเร็วมาเร็วเพื่อนกำลังรออยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยเนาะนะครับ
เป็นสถานการณ์ในห้องเรียน นี่พวกเธอครูบอกว่าให้นั่งรอในห้อง ทำไมวิ่งออกไปเล่นนอกห้อง พวกเธอนี่ใช้ไม่ได้ สอนอะไรก็ไม่จำ ไปเอาไม้มา ครูจะทำโทษ ทำเสียงรบกวนห้องอื่นเขา มีนักเรียนเดิน ขากระโผกกระเพกเข้าห้องเรียน นี่หนูไปทำอะไรมาเจ็บมากไหม ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวครูทำแผลให้ ในห้องเรียนครูคุยกันถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา นักเรียนครูมีข่าวดีจะมาบอก มีรุ่นพี่ของเราที่จบไปเทอมที่แล้ว เขาได้สอบเข้าเรียนต่อในโรงเรียนชั้นนำระดับอำเภอได้ ครูชื่นชมยินดีกับพี่เขามาก ต่อไปพวกเธอจะต้องดูพี่เขาเป็นแบบอย่างนะ อยากจะทำอะไร ตั้งใจทำอะไรก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ เดินตามความฝันของตัวเองนะคะ เด็กๆ
เด็กชายสุรศักดิ์เดินมาหาครูสิทำไมวันนี้เธอไม่ส่งการบ้าน เดี๋ยววันนี้ครูจะตีเธอ5 ทีนะ ถ้าเธอไม่ส่งนะ เธอต้องรีบทำตอนนี้เลย สุรศักดิ์ลูก ครูยังไม่ได้ตรวจการบ้านหนูเลย หนูส่งครูหรือยังคะ ถ้าหนูยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเวลาว่างหนูไปนั่งทำแล้วก็รีบมาส่งครูนะลูกนะ โอ้โห วันก่อนนะสุรศักดิ์ส่งการบ้านครูช้านะ วันนี้เขาส่งมาเป็นคนแรกของห้องเลย คือมีความตั้งใจดีมาก แล้วก็มีความรับผิดชอบ ลายมือของสุรศักดิ์สวยงามมากนะลูก เพื่อนๆอยากดูไหมเนี่ยเขาเก่งมากเลย วันนั้นเขาทำงานช้าแต่วันนี้เขาทำดีขึ้น เพื่อนๆ เดี๋ยวให้กำลังใจสุรศักดิ์นะคะ เขาเป็นเด็กที่มีความพัฒนามากเลยเนี่ยลูก มีการพัฒนาการเรียนที่ดีมาก
นี่ทำไมเธอไม่ส่งการบ้านเลยฮะ มาก็มาเรียนสายนี่ทำอะไรมามามาให้ครูตีเลยมามาเลยมาเลย มาเลยนี่ ต้องจำไว้ถ้าเป็นแบบนี้นะ ต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหละเดี๋ยวเล่เดี๋ยวนั่นแล้ว เออพูดไม่รู้เรื่อง ต้องพูดกลางไม่เข้าใจเราต้องให้แรงตายแรงตายใจสัตว์ไม้ที่จะฟังเนี่ยฮะ หนูนะคะ นักเรียนไม่เป็นไรนะคะ ลูกนี่หนูทำตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวครูแนะให้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะเขียนลองเขียนลองเอาคำนี้มาเติมดิลูกทีนี้เหมาะกับเหมาะไหมไก่เห็นตีนงูงูเห็นอะไรของไก่ลูกเคยดูรูปนี้ไหมคะ อ่ะ ใครเป็นอะไรมาคะลูก อ๋อ พ่อเสียไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรคือเรายังมีครอบครัวเราอยู่นะคะ ครอบครัวเราให้กำลังใจเราได้ถามว่าหนูมาเนี่ยคือทุกคนเกิดมามันแบบมีขาดขาดหายหายมันก็ไม่เป็นไรหรอกลูกนะ โอเคนะลูกครูให้กำลังใจเธอเสมอ โอเคนะคะไม่เป็นไรนะคะ
สวัสดีค่ะ นางสาว Jatuporn Tantuen นะคะ นี่ก็จะเป็น online acting class นักเรียน ครู 3 รูปแบบนะคะ ก็แบบแรกก็คือ ครูสายโหดนะคะ ก็จะมาแนะนำการอ่านให้กับนักเรียนแบบสายโหดๆนะคะ นักเรียน ต้องอ่านนะหนังสือภาษาไทยไม่อ่านได้ยังไง ไม่อ่านก็โง่เป็นควายสิทำไมอยากเป็นคนหรืออยากเป็นควายฮะเพราะนั้นอ่านได้นะหนังสือที่ให้ไปเนี่ยครูสั่งงานไปแล้วเพราะนั้นอ่านให้ครบ ถ้ากลับมาวันพรุ่งนี้แล้วยังอ่านไม่ได้นะครูจะทำโทษเธอ เมื่อกี้เป็นสถานการณ์แรกนะคะ ต่อไปสถานการณ์ที่2คือครูสายเทวดาโหมดเมตตานะคะ นักเรียนคะหนังสือภาษาไทยที่ครูให้อ่านไปเป็นการบ้านนะคะ นักเรียนก็กลับไปอ่านไปฝึกฝนนะคะ กลับไปฝึก ถ้าอ่านไม่ได้ก็ให้พ่อกับคุณพ่อคุณแม่นักเรียนช่วยสอนนะคะ ก็จะสามารถอ่านได้อย่างดียิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมรับผิดชอบทำงานที่ครูได้มอบหมายไปด้วยนะคะ ต่อไปโหมดที่3คือครูสายบิวนะคะ โหมดสร้างแรงบันดาลใจ นักเรียนคะ ที่ครูให้นักเรียนอ่านหนังสือเนี่ย ไม่ใช่ว่าให้อ่านไปเฉยๆนะ การอ่านหนังสือของเราเนี่ยเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักคำ จากคำก็จะรวมเป็นประโยค ประโยคก็จะรวมเป็นเรื่อง เมื่ออ่านได้เป็นเรื่องแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถเอา ตัวเครื่องมือในการอ่านตัวเนี้ย ไปใช้ในการ หาข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมที่นักเรียนสนใจ อย่างเช่นนักเรียนสนใจเรื่องการ์ตูน เมื่อมีความรู้ในการอ่าน นักเรียนก็จะสามารถเอาความรู้เนี่ยไปอ่านเพื่อความสนุกสนานได้ หรือบางทีเราสนใจเรื่องอวกาศ เรามีเครื่องมือในการอ่าน เราก็ไปศึกษาหาความรู้ของนักเรียนได้นะคะ เพราะฉะนั้นการอ่านสำคัญมาก การอ่านเปิดโลกให้กับเรา เพราะฉะนั้น นักเรียนเห็นความสำคัญแล้ว ครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจในการอ่าน พยายามฝึกฝนทำมันให้ดี เพื่อที่เราจะได้เป็นคนที่อ่านเก่ง แล้วก็เอาความรู้ที่ได้เนี่ยจากการอ่านเนี่ยไปใช้เป็นประโยชน์เพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตของตัวเองแล้วก็ประเทศชาติต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ